สวัสดีค่ะ วันนี้ baifern channel จะพามาดู บรรยากาศก่อนเข้าชมหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยนะคะ วันนี้มีรับเชิญแอนอรดีด้วยค่ะ แต่เรามาดูบรรยากาศก่อนเข้างานก่อนนะคะ กินกุ้งเต้นหน้าหมอลำ ไปค่ะ มันก็มีหลายร้านมากเลยนะคะ ขนม เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เข้าไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ มีหลายร้านวันนี้ก็มี ซูชิ คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะคะวันนี้ มาให้กำลังใจซ้อ กับ บอสบอยได้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นเวทีหมอลำค่ะ บรรยากาศดีมาก วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ น้องเฟิร์นคิดว่าไม่น่าจะตกนะคะ เพราะก่อนออกมาที่บ้านฝนตกแรงมาก ตอนนี้หมอลำยังไม่ขึ้นเวทีนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกกันก่อนค่ะ ร้านค้าก็เยอะมากเลยค่ะ ซูชิก็มีทั้งสองร้าน จับกล้องคือกันบ่บ่แม่นสดเลย
หนึ่งสองสามสี่ครับ check one check one two
มาค่ะ ก่อนจะ เข้าไปชมบรรยากาศ
two
หมอลำข้างในเรามาเติม
two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ท้องให้อิ่มก่อนนะคะ
ได้
ตามมาค่ะ กินอะไรดี ก่อนจะไปดูพี่บอยเราต้องเติมพลังก่อนนะคะ วันนี้ต้องมีเสียงกรี๊ด เอาดักแรกเนาะ
ไม่ เอาอีโป่มด้วยอ่ะ เพิ่นบอกว่าสามจาน50
อ๋อ อยากให้ หาวตะเวนโพดสิรอดบ่
มาแนะนำ
<laughs>
น้องเฟิร์นจะซื้อ อันนี้เอาดักแด้จานหนึ่งค่ะ ซื้อของไปกินหน้าเวทีก่อนเด้อ แป๊บ พี่กิฟเอาอะไรบ้าง
เอาอันนี้ยังแม่นี่โป้ง
แม่นี่โปมมาจ้ะ เออยิบจุบโปมจานหนึ่งมีจักรจันทร์ด้วย โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ
เลี้ยงเก่า